นี่มาดูแบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์นะครับ จะเป็นยี่ห้อของ amaron นะครับ เขาบอกว่าเป็น 5 แอมป์นะ แต่ว่าตัวที่ตัวกล่องแล้วก็ตัวแบตนี่ไม่บอกนะครับว่ากี่แอมป์ ไม่มีบอก บอกเฉพาะรุ่นนะครับ เดี๋ยวพารีวิวดูนะครับ นี่จะเป็นรุ่นนะครับ ก็จะมีตัวเครื่องแล้วก็มีชุดน็อตให้เหมือนแบตมอเตอร์ไซค์ทั่วไปนะครับ ก็ นี่การสลัก การสกรีนนะครับ ดูข้างในกัน นี่ฮะ ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ไม่ได้บอกอะไรนะครับ อันนี้ผมมาชาร์จเต็มแล้วนะครับ ตอนก่อนชาร์จนี่วัด CCA มันได้ประมาณ 70 กว่า ก่อนชาร์จวัด CCA ได้ประมาณ 70 กว่า เดี๋ยวนี้ผมชาร์จเต็มเรียบร้อยนะครับ ด้วยเครื่องชาร์จตัวนี้ นะครับ ยังอุ่นๆอยู่เลย เพิ่งถอดออกจาก เครื่องชาร์จสักครู่นะครับ ก็เดี๋ยวมาวัด CCA กัน ต่อขั้วบวก ขั้วลบ โอเค เครื่องทำงานนะครับ บอกเครื่องวัดว่าเป็นแบตขนาด 12 โวลต์นะครับ CCA เริ่มต้นผมตั้งไว้ที่ 100 เห็นเขาบอกว่าแบตมอเตอร์ไซค์ทั่วไปมันก็อยู่ประมาณนี้ครับ ไม่เกิน 100 90 ถึง 100 ประมาณนี้ ที่จริงอันนี้เราไม่จำเป็นต้องตั้งก็ได้นะครับ แต่ตั้งเพื่อให้เครื่องมันคำนวณ ได้ต่ำสุดคือ 100 นะครับ มันจะคำนวณเป็นเปอร์เซ็นต์การเสื่อมเฉยๆนะครับ ถ้าเราตั้งไม่ถูกมันก็คำนวณเปอร์เซ็นต์การเสื่อมเพี้ยน นี่ฮะ ตั้งไว้ที่ 100 CCA หลังจากชาร์จเต็มที่นะครับ ได้อยู่ที่ 119 นะครับ CCA ที่ 119 State of Health ที่ 100% State of Charge 98% ความต้านทานอยู่ที่ 21 เมกะโอห์ม ครับ อันนี้โวลต์แบตเตอรี่อยู่ที่ 12.89 โวลต์นะฮะ วัดแล้วเรียบร้อย นี่สำหรับใครที่จะลองซื้อของ amaron นะ เห็นว่าเขาเจ๋งๆในเรื่องของแบตเตอรี่รถยนต์นะครับ เดี๋ยวมาลองเปลี่ยนเป็นของมอเตอร์ไซค์บ้างว่าจะทนไหม ปกติผมจะใช้แบตมอเตอร์ไซค์จะเป็นแบตที่มันมาจากศูนย์เนาะเขาเป็น Honda ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นของ โยซ่านะครับ อันนั้นก็ใช้ได้นานเหมือนกัน ผมใช้ได้ประมาณ 7 ปี มอเตอร์ไซค์นะ แบตมอเตอร์ไซค์ 7 ปี ถึงจะเสื่อม จะเป็น Honda Click 125i นะครับ ประมาณ 6-7 ปีมันเสื่อม ตอนนี้ผมก็เปลี่ยนเป็นโยซ่าเหมือนเดิม เพราะมันใช้ทนดี ตอนนี้ ผมจะลองครั้งแรก ตอนนี้จะใช้กับเวฟ 125 สตาร์ทมือ เวฟ 125S สตาร์ทมือนะครับ ดูมันจะทนขนาดไหน ก่อนหน้านี้ใช้แบตลูกละ100 กว่าบาท ที่เป็นของยี่ห้อคนไทยนะครับ ตัวถูกๆ ตัวนี้ก็จะราคาจะไล่เลี่ยกันกับ ของยี่ห้อ 3K แล้วก็ Yuasa เหมือนกันในขนาด ที่ 5 แอมป์เนาะแต่ที่จริงอาจจะเป็น 3.5 หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าในตัวแบตเองไม่ได้บอก นะครับ อันนี้รีวิววัด CCA แบต amaron มอเตอร์ไซค์ นะครับ สำหรับใครจะตัดสินใจซื้อก็ ใช้เป็นข้อมูลนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ เห็นว่าดีเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องด้วยนะครับ เพื่อ มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆ มาแชร์ต่อๆไปครับ สวัสดีครับ